รำกันสนุกสนานคืนเพลง หมู่บ้านดงมันสร้างสรรค์มนต์เสียงเพลงดังเพลง เพลงพื้นบ้านสุรินทร์
การ รำ ถวาย เป็นการรำถวายเจ้าภาพที่เดินทางมาจากภูเก็ตกรุงเทพนครปฐมหลายๆจังหวัด แล้วก็เจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพที่จองลูกนิมิตวัดป่าพรหมจักร การรำถวายโดยคณะ นักเรียนโรงเรียน บ้านขอนแตกงดงาม